เพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ออนนี่ด้วยนะคะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวแซ่บๆนำกัน กินพวมฮ้อนฟ้อนพวมเมาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้กับ วันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง <laughs> วิดีโอหายเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเก็บภาพนิ่งมาฝากค่ะ ด้วยความแซ่บความอร่อยของอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ ก็เลยเอามาฝากกัน มากินนำกันแซ่บๆจ้ะ มื้อนี้ก็อยู่ในช่วง อ่า คัมแบ็กล็อกดาวน์อีกคือเก่าเนาะค่ะ เพราะว่าเกิดมีการตรวจเจอผู้ติดก็เลย อ่า เขาเจ้ามาเที่ยวจากต่างประเทศจากออสเตรเลียเนาะค่ะ ทางนี้เป็นที่ป้องกันคุ้มกันอย่าง อ่า แน่นหนาอยู่แบบว่าดีที่สุดเนาะ พอตรวจเจอปุ๊บก็เลยแบบว่าปิดกั้นล็อกเลยอยู่ไผอยู่มันอย่างประมาณนี้นะ มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้เลิกงานไว อ่า ตั้งแต่เช้ามาก็ฝนตกฝนนี่มา มาฮอดเรือนก็เลย อากาศหนาวเย็นเนาะ เลยได้เฮ็ดน้ำตกหมูค่ะ เก็บผักอยู่สวนล่ะค่ะ เก็บผักอยู่สวนล่ะค่ะ มาอันนี้ มาลวกเนาะ พร้อมกับต้มยำเล็บมือนางค่ะ แซ่บๆเปื่อยๆนำกันสดน้ำร้อนๆนำกันเนาะค่ะ นี่ก็บ่ได้ใส่พริกสดพริกหยังเอาแต่พริกแห้งใส่ลงไป เพราะว่าลูกหลานเขาก็บ่ค่อยกินเผ็ดเนาะค่ะ ส่วนมากอาหารกินก็สิมีลูกโดดหรือว่า อ่า พริกสดอิหยังไว้ข้างเคียงตลอดอะค่ะ เพราะว่าค่อนข้าง ค่อนข้างที่กินแบบว่า อ่า รสเผ็ดแหน่จักหน่อยก็เลย ฝนหยุดตกแล้วพี่น้อง ท้องฟ้านี่ พรุ่งนี้ก็คงสิมีแดดเนาะ ท้องฟ้าแบบว่า อ่า สีทองผ่องอำไพแบบนี้ ก็เลยเอาภาพงามๆมาฝากเนาะค่ะเนาะ เห็นท้องฟ้าสวยงามก็แบบว่า อั่น เห็นขี้ฟ้าเป็นก้อนสีทองผ่องอำไพเนาะค่ะ ก็อยาก อั่น โอบไว้กำไว้ในกำมือ แต่มันก็อันนี้บ่ได้ก็เลยเอาภาพแบบนี้มาฝากเนาะค่ะ สี่ห้าโมงแลงช่วงนี้ก็ อ่า บ่ทันได้มืดดี แต่มื้อนี้อากาศมันครึ้มมันอันนี้ฝนตกเนาะมันก็เลยเห็นแบบนี้ อ่า เดือนขึ้นแล้วจ้า สงสัยมื้อนี้สิเป็นวันพระมั้งเนาะ <laughs> เออ สำหรับมื้อนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่มาให้กำลังแรงใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ออนนี่เด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ส่งรักมาอุ้มชู บ๊ายบายค่ะ